ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fontip Tarot Story of Love ค่ะ อะไรที่คุณควรรู้ที่สุดในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาให้พี่ไพ่นะคะบอกกันนะคะ วันที่2แล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่2ของเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็เพื่อนๆคงจะมีความสุขนะ อยากให้เพื่อนๆมีความสุขในทุกๆวันนะคะ ไม่ว่าเหตุการณ์ร้ายๆเหตุการณ์ใดก็ตามที่เกิดขึ้นมานะคะ สู้กับมันนะ จงสู้กับมันนะคะ ปัญหาและอุปสรรคมีไว้สู้ มีไว้ฝ่าฟันนะคะ วันนี้นะคะ สิ่งที่คุณควรรู้ที่สุด สิ่งที่คุณควรรู้ที่สุดในตอนนี้คืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่หลายๆสำรับนะคะ 1ใบนะคะ 2ใบ 3ใบนะคะ 4ใบ 5 6 วันนี้มาเป็นคลิปแรนดอมนะคะ วันนี้มาเป็นคลิปแรนดอมเลยนะคะ วันนี้อยากหยิบไพ่สำรับนี้ออกมาก่อนนะคะ 3ใบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเช็คพลังงานนะคะ ว่ามีใครกันบ้างนะคะ ไปไหนแล้วนะ แม่หมอทำหายไปที่ไหนนะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราเช็คกับพี่ไพ่ทาโร่ก็ได้นะคะ แล้วก็วันนี้จะเปิดไพ่แบบเป็นเซตๆเป็นคู่ๆไปเลยนะคะ พลังงานจะเช็คไหม ไม่เช็คดีกว่าวันนี้ วันนี้แม่หมอมาสไตล์ไหนเนี่ย สไตล์แบบ โอ้ ตัวตนของคุณเป็นคนเก่งมากๆเลยนะคะ Magician นะคะ กระโดดออกมาอยากให้พูดตัวตนใช่ไหม คุณเป็นคนทุกธาตุได้เลยนะ มีโอกาสเป็นได้ทุกธาตุเลยนะคะ เป็นคนเก่งนะคะ ตอนนี้กำลังศึกษาเรียนรู้อะไรอยู่หรือเปล่านะคะ อาจจะศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับศาสตร์ของการดูดวงก็ได้นะคะ การทำนายไพ่ทาโร่นะคะ หรือว่าศาสตร์ต่างๆที่เกี่ยวกับแม่หมอพ่อหมอประมาณนี้นะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ ทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ไปทำงานที่ไหนจุดไหนก็ตามนะ คุณเชื่อไหมว่าคุณทำได้หมดเลย คุณแค่เรียนรู้นิดๆหน่อยๆ คุณก็ทำได้แล้วนะคะ ถึงจะทำงานที่ไม่ตรงกับสายงานของคุณ แต่คุณได้ทำได้ดีด้วยนะ คุณรู้ไหมนะคะ นี่คือพลังงานตัวตนของคุณนะคะออกมา และอีกหนึ่งใบค่ะ โอ้โห เป็นคนอบอ้อมอารีนะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความสุขอ่ะ เป็นคนที่สามารถมอบความสุขให้กับเพื่อนๆ ทุกๆคนได้เลยนะคะ เป็นคนโอเค เป็นคนจิตใจดีนะคะ เป็นคนที่มีความ ความใจดี ความเย็นนะคะ เป็นคนธาตุน้ำก็ได้นะ โอเคนะคะ กระโดดออกมาแล้ว2ใบนะคะ2ใบนี้นะคะ ถือว่าเป็นพลังงานตัวตนของเพื่อนๆกันแล้วกันนะคะ แล้ว6ใบนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดทีหลังนะคะ อ่ะ แยกเขาไว้ก่อน ตัวนี้เขากระโดดออกมานะคะ เดี๋ยว แม่หมอนะคะ วันนี้แม่หมอจะ มาเปิดแบบว่าเป็นคู่ๆกันไปนะ1 2 3น่าจะเป็น3เรื่องใหญ่ๆนะคะ ที่คุณสมควรจะได้รู้นะคะ เป็นสิ่งสำคัญที่คุณควรจะรู้นะคะ2ใบนะคะ3ใบเอาสัก3ใบแล้วกันเนาะอย่างละ3นะคะ วันนี้มาสไตล์ไหนไม่รู้นะคะ แต่มันเป็นสิ่งที่คุณควรจะรู้นะ มาแล้วก็ สำหรับนี้นะคะสำหรับ The Fool นะคะ The Fool สีทองนะคะ พี่ The Fool สีทองด้วยนะคะ วันนี้จะมาบอกพลังงานนะคะ มาบอกสิ่งที่คุณควรรู้นะคะ เอาเป็นว่าสิ่งที่ควรรู้3เรื่องก็แล้วกันนะคะ ที่สมควรที่จะรู้มากที่สุดในตอนนี้นะคะ ไปค่ะ3ใบเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดนะ ไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะเพื่อนๆ จะเป็น3เรื่องที่คุณสมควรที่จะได้รู้นะคะ วันนี้ไม่อยากทำ pick a card อยากทำเป็น random นะคะ แม่หมอมาแบบเบอร์ๆนะวันนี้ <laughs> ก็งงตัวเองเหมือนกัน ทำไมมาสไตล์นี้นะคะ ไม่เป็นไร จะได้ไม่จำเจเนาะ แล้วก็ อ่ะ อีกหนึ่งสำรับ มีกี่สำรับเอาออกมาให้หมดนะคะ <laughs> แต่ว่าสำรับนี้อยากได้แค่2ใบอ่ะ <laughs> มีความ balance เลยนะคะ อ่ะ2ใบนะคะ1 2 1 2และ1 2โอเคค่ะ มาเลย ดูกันเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะคะ ตัวตนบอกแล้วนะ เป็นคนใจดี เป็นคนโอบอ้อมอารีนะคะ มีความอ่อนโยนนะคะ มาดูเรื่องแรกเลยนะคะเพื่อนๆ เรื่องแรกนะคะ เราจะวางไพ่แบบไหนดีเนี่ย วันนี้ตัวตนวางไว้ก่อนนะ เรื่องแรกที่คุณสมควรที่จะได้รู้มากที่สุดในตอนนี้นะคะ มาดูนะคะ เรื่องแรกนะคะ ว้าว เรื่องแรกของคุณนะคะ มี1เหรียญโชคลาภนี่นา คุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภนะ มีเรื่องโชคลาภนะคะ อ่ะ เรื่องที่หนึ่ง โชคลาภนะคะ แล้วก็มาอย่างรวดเร็วด้วยอ่ะ ยังไงโชคลาภมา5เหรียญมาอ่านจังไดเนาะบาดนี้ อ่ะแล้วก็ The Fool นะคะ The Fool The Fool 5เหรียญ The Fool มา King ดาบมานะคะอ้าว โชคลาภของคุณน่ะ เรื่องโชคลาภของคุณน่ะมันจะได้มาเพราะ ความ มันจะต้องใจเย็นกว่านี้นะคะ ถ้าคุณอยากจะมีโชคมีลาภนะ วันนี้นะคะไพ่แรนดอมที่อยากจะบอกคุณนะคะสิ่งสำคัญที่คุณจะต้องรู้นะคะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณขาดแคลนอยู่นะตอนนี้นะคะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณขาดแคลนนะคะ มันจะต้องมีความชัดเจนในอะไรอ่ะมันจะต้อง คือเรื่องโชคลาภนะคะเรื่องโชคลาภนะเพื่อนๆถ้าคุณลดความใจร้อนของคุณลงได้นะ มันจะพุ่งเข้ามาหาคุณอย่างรวดเร็วนะคะ โชคลาภคุณจะมาจาก คนที่ใจร้อนก็ได้นะ แล้วก็ถ้าคุณรู้สึกว่าตอนนี้กำลังรู้สึกขาดแคลนนะคะ คุณจงสบายใจนะปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระนะคะจากพันธนาการทั้งหลายนะคะคุณจงปล่อยวางทุกอย่างนะคะแล้วค่อยๆแก้ปัญหานะปัญหาต่างๆเข้ามาน่ะมันจะออกไปได้มันจะคลี่คลายไปได้ของมันเองแหละนะคะถ้าเรื่องใดที่กังวลเนี่ยตอนนี้คุณกำลังมีเรื่องกังวลเกี่ยวกับ เรื่องของความเนี่ยเห็นไหม คุณกำลังรู้สึกว่าคุณติดอยู่ในบ่วงพันธนาการต่างๆนะคะรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกเบื่อหน่ายมากๆนะคะแล้วก็ การเงินของคุณเหมือนจะเป็น มันก็พอมีพอเก็บนะแต่มันจะเป็นกระเบียดกระเสียดนิดนึงนะคะรู้สึกว่าเหมือนตัวเองไม่หลุดออกจาก เรื่องเงินสักทีไม่หลุดออกจากความที่เหมือนใช้อะไรก็ไม่พอชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะคุณรู้สึกเบื่อกับเหตุการณ์นี้นะคะแต่คุณเชื่อไหมว่า เหรียญหนึ่งเหรียญมาแล้วนะคะหนึ่งเหรียญตรงนี้นะคะมันจะทำให้คุณน่ะ สามารถพลิกล็อกได้เลยนะแต่คุณต้องปลดล็อกแค่นิดเดียวนะคะคุณต้อง ไม่ไปคิดถึงเรื่องปม ต้องไม่ไปคิดถึงเรื่องปมเรื่องอะไรในอดีตให้มันมากนะคะ แล้วยังไงอีก อ๋อ มีไพ่แนะนำนะคะพลังงานของคุณเป็นพลังงานเป็นพลังจิตที่เข้มแข็งคุณจะต้องทำจิตให้เข้มแข็งนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆตัวนี้ มันหมายถึงไพ่สมาธิก็ได้นะคะ ใช้สมาธินะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆจงใช้สมาธินะคะ ช่วงนี้นะคะ หันกลับเข้ามาดูแลตัวเองนะคะ โดยการทำสมาธินะคะ ฝึกสมาธิของตนนะคะ แล้วก็ เมษาพฤษภามิถุนาช่วงเดือนนี้นะคะ ให้ทำสมาธินะคะ แล้วคุณจะหลุดพ้นจากสภาวะของการเงินที่มันขาดแคลนตอนนี้คือเป็นวิธีเดียวนะคะ ที่จะทำให้คุณน่ะเกิดปัญญา แล้วถ้าเมื่อเกิดปัญญาแล้วคุณจะสามารถเดินออกจากความขาดแคลนตรงนี้ได้นะคะ1เหรียญมาแล้วนะ1เหรียญใหญ่ๆมาแล้วนะคะเพื่อนๆมาดูเรื่องที่2นะคะ เรื่องเงินเนี่ยแก้ไขได้ด้วยการ ให้ใช้สมาธิช่วยนะคะ อานาปานสตินะคะ มีสติอยู่กับลมหายใจอยู่ตลอดเวลานะเพื่อนๆนะ แล้วก็มาดูเรื่องที่2ที่คนสมควรที่จะได้รู้นะคะ เรื่องที่2ที่คุณควรจะได้รู้นะคะ ที่วางแม่หมอจะพอไหมนี่ งั้นขอเก็บก่อนเลยนะคะ ถ้างั้น ขอเก็บก่อนเนาะ ขอเก็บก่อนนะคะ จะได้วางเป็นเรื่องๆไปนะคะ โอเค เรื่องแรกเรื่องการเงินนะคะ ปลดล็อกได้ด้วยการนั่งสมาธินะคะ ไม่ลองก็ไม่รู้นะคะ ถ้าลองดูแล้วคุณจะรู้ว่าความสงบและปัญญาจะมากับความสงบนะคะ เรื่องที่2ค่ะเพื่อนๆ เรื่องที่2ที่คุณสมควรที่จะได้รู้มากที่สุดในช่วงเวลานี้นะคะ โอ้8ไม้เท้านะคะ แล้วก็การรอคอย คุณกำลังรอคอยอะไรอยู่คะ เรื่องที่คุณรอคอยอยู่นั่นน่ะ มันจะมาอย่างรวดเร็วเลยนะ 8 สัปดาห์ 8 ชั่วโมงนะคะ 8 วัน ไม่น่าจะเป็น 8 เดือน เพราะว่าคิดว่าน่าจะ 8 ชั่วโมง 8 วัน 8 สัปดาห์นะคะ มันจะเข้ามานะ ไม่ใช่2ไม้เท้า 4 3ไม้เท้านะคะ สิ่งที่คุณรอคอยเนี่ย คุณกำลังแพ็คกระเป๋าจะไปไหน คุณกำลังเตรียมตัวแล้วนะคะ คือตอนนี้ถ้าซื้อตั๋วเครื่องบินก็ซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะออกเดินทางนะคะ อาจจะไปในที่ที่คุณอยากจะไปนะคะ มาดูต่อนะคะ เฮ้ย สำรับนี้ก็มี8ดาบมาอีกแล้ว เลข888ค่ะ โอ้ย หวยออก88ใช่ไหมทุกคน หวยออก88เนี่ย คุณกำลังติดอยู่ใน ความคิดมากในเรื่องของ อะไร เรื่องของครอบครัวนะคะ เรื่องของครอบครัว ตอนนี้คุณกำลังปรับ balance ปรับพลังงาน อาจจะเป็นในเรื่องของการเดินทางนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นในเรื่องของ ที่คุณอยู่ไกลจากครอบครัว คุณเป็นกังวลใช่ไหม ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณ ไม่รู้จะไปยังไงดีนะคะ เฮ้ย เดี๋ยว 388 หวยออก388นะเพื่อนๆวันนี้แม่หมอซื้อ38นะมันทำไมไม่ออก883ก็ไม่รู้ อ่ะไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรถือว่าใกล้แล้วนะงวดหน้าเอาใหม่นะคะก็เนี่ยนะคะคุณนะคะกำลังคิดมากนะคะในเรื่องของการที่จะเดินทางไปหาครอบครัวแน่ๆนะคะเพราะว่ามันมีการวนกลับนะคะการวนกลับนะคะ เรื่องที่คุณกังวลใจอยู่ตอนนี้นะคะก็คือการเดินทางอยากจะเดินทางไปหาครอบครัวอยากจะเดินทางไปหาใครสักคนที่คุณรักนะคะอยากจะเดินทางไปหาคนที่คุณรักนะคะแต่บางทีติดอยู่ที่ระยะทางนะคะแล้วก็ระยะทางมันไกลนะคะ บางคนอาจจะอยู่ต่างประเทศเลยก็เป็นได้นะคะแต่ว่าอยากไปแล้วแหละใจเนี่ยใจนี่อยากไปมากๆแล้วนะคะ มันติดมันขัดอยู่ตรงที่ไหนสักที่หนึ่งอ่ะ โอ้มีโอกาสนะ มีโอกาสจะได้เฉลิมฉลองนะคะมีโอกาสจะได้เฉลิมฉลอง มาตรงกันด้วยนะคะสามไม้เท้าตรงกันเลยนะคะสามไม้เท้าสามไม้เท้านะคะและก็คือว่าตอนนี้ในใจของคุณน่ะคุณต้องปลดล็อกนะคุณต้องปลดล็อกในเรื่องอะไรรู้ไหมในเรื่องที่คุณคิดว่ามันติดขัดอยู่ตอนนี้ค่ะเพื่อนๆแล้วก็แม่หมออยากจะบอกอะไรบางอย่างนะ มี คุณควรที่จะถ้าใครที่สวดมนต์นะคะไม่บทนี้ไม่ เป็นบทที่ไม่ยาวนะคะเป็นบทของพญาครุฑนะคะแม่หมออยากให้คุณสวดมนต์บทของพญาครุฑนะคะติดกันสัก3วัน7วันนะคะ คุณจะรู้สึกดีคุณจะรู้สึกโล่งคุณจะรู้สึกเบานะคะเพราะรู้สึกว่ามีพลังงานบางอย่างนะคะมาปิดตาคุณมาปิดกันมาปิดกั้นโชคลาภมาปิดกั้นความคิดของคุณอยู่นะคะในตอนนี้นะคะดังนั้นแล้วนะคะคุณไปสวดมนต์บท พญาครุฑนะคะ แม่หมอแนะนำได้แค่นี้นะคะก็ คุณจะมีความรู้สึกว่ามันมองไม่เห็นทางออก มันมองไม่เห็นทางออกนะคะแล้วถ้าคุณสวดมนต์บท นี้บทพญาครุฑ เสร็จเรียบร้อยนะคะ3วัน7วัน3จบ7จบประมาณนี้นะคะคุณ จะได้เฉลิมฉลองนะคะคุณจะได้เดินทางนะคะจริงๆคุณจะได้เดินทางแล้วก็คุณจะได้เจอโอกาสใหม่ๆนะคะเจอกัลยาณมิตรที่ดีกว่าเดิมนะคะคุณจะได้พบทางออกต่างๆนะคะมาพี่ไพ่สีชมพูอยากจะบอกอะไรนะคะการวนกลับ ได้กลับแน่ๆนะคะขอให้ ไปทำพลังงานของตัวเองให้ดีนะคะสวดมนต์ไหว้พระนะคะทำบุญทำกุศลนะคะพลังงานดีนะคะทำพลังงานให้ดีนะคะเพราะว่าถ้าเอา8ดาบนี้ออกจากตัวคุณได้นะโหคุณโล่งเลยนะคะคุณเบาสบายเลยช่วงนี้นะคะบอกเลยนะ โอเคมากๆเลยนะ ก็ นี่คือเรื่องที่2ที่คุณสมควรจะรู้นะคะไพ่อยากบอกว่าคุณจะสมหวังในเรื่องของ ครอบครัวความรักการวนกลับอยากจะเดินทางไปหาใครจะได้กลับไปนะคะแต่ช่วงนี้มีอุปสรรคตรงที่พลังงานด้านลบนะคะมาปิดตามาปิดบังคุณอยู่ดังนั้นแล้วคุณจง ทำไปเถอะค่ะสวดมนต์ ไม่ต้องอายใครนะคะคุณสวดแล้วคุณได้ของคุณนะคะ ถ้าบทนี้จะเป็นบทล้างอาถรรพ์นะคะบทล้างอาถรรพ์นะคะ ก็คือถ้าใครมีหินเซลาไนท์นะคะก็เอามาเคลียร์พลังงานนะคะหินเซลาไนท์ก็จะเป็นหินสีขาวๆแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆจะสั่งในแอปต่างๆได้เลยนะคะสั่งในเพจนะคะเซลาไนท์นะคะหรือว่า clear quartz นั่นเองนะคะ ก็เป็นหินอาจจะเป็นกำไลอย่างนี้ก็ได้นะคะที่เป็น clear quartz นะคะคุณเอามาติดตัวไว้เนาะ นะคะเอามาติดตัวไว้นะคะหรือไม่ก็ เนี่ยบทสวดบทนี้นะคะแม่หมอแนะนำเลยนะคะ แล้วคุณจะเจอหนทางสว่างนะคะคุณจะได้พบหนทางสว่างทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรอคอยนะคะมันจะสำเร็จการวนกลับต่างๆนะคะจะได้หวนคืนกลับไปสู่อ้อมอกคนที่คุณรักนะคะจะได้กลับ คืนไป หาคนที่คุณรักนะคะใจคุณคิดถึงบ้านมากเลย นะคะ ในแรนดอมนี้นะคะเป็นแรนดอมที่ รู้สึกว่าแปลกๆนะแม่หมอก็ทำแรนดอมแปลกๆมากเลยวันนี้นะแต่ไม่เป็นไรนะคะ เปลี่ยนแล้วแต่เซนส์แล้วแต่ สัญชาตญาณสัมผัส เอาอยากตีก็ตี <laughs> เอามาค่ะเรื่องที่3ที่คุณสมควรจะรู้ในวันนี้นะคะเรื่องที่3นะคะที่คุณสมควรที่จะรู้ในวันนี้นะคะ ความคิด1ดาบเนี่ยความคิด น่ะคุณกำลังคิดว่าคุณติดอยู่เนี่ย คุณทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ888 888น่ะ3กองมี8ดาบทั้ง3กองเลยอ่ะ888อยากบอกอะไรกับคุณน่ะ เดี๋ยวจะต้องมีเลขแองเจิลมาอ่านให้เพื่อนๆฟังแล้วแหละ888ใช่ไหมเดี๋ยวจดไว้ก่อนเดี๋ยวแม่หมอลืมนะคะ888เขาอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆนะ888แล้วเนี่ยคุณพลังงานตัวตนของคุณเขายังเป็นเลข8อ่ะ เนี่ย infinity เนี่ยคือเลข8นะคะ อ่ะ8888อยากบอกอะไรกับคุณนะเดี๋ยวแม่หมอจะมาอ่านให้ฟังตอนหลังนะคะเดี๋ยวดูไพ่ไปก่อนนะคะ เรื่องที่3ที่คุณควรจะรู้ก็คือ เอาตัวเองออกจากความคิดเนี่ย มันคิดมากอ่ะมันเหมือนโดนบล็อกอ่ะมันเหมือนคุณโดนบล็อกที่จริงพลังงานของคุณมันดีมากๆเลยนะคะ คุณติดที่เจ้ากรรมนายเวรหรือเปล่าเนี่ย The Sun มาด้วย โอ้โหสุดยอดความ The Sun ความเป็นห่วงนะคะแล้วก็ เจ็บป่วยด้วยไหม มันมีพลังงานด้านลบนะคะมากระทบคุณตอนนี้นะคะที่จริงแล้วคุณจะต้องพบเจอกับแสงสว่างแล้วนะเนี่ย พลังงานด้านลบคุณจงเอาออกนะ บทสวดบทนั้นเชื่อแม่หมอนะคะไปสวดดูนะ เช้าก่อนนอนเช้าก่อนนอนสวดจนกว่าเราจะโล่งรู้สึกว่าโล่งนะแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณนะปลดปล่อยพลังงานของคุณนะคะให้เป็นอิสระนะ เนี่ย ไพ่ หนึ่งเหรียญออกมาสองสำรับเลยเพื่อนๆหนึ่งเหรียญออกมาสองสำรับคุณจะมีโชคมากๆเลยนะคุณจงปลดปล่อยตัวเองให้ได้นะคะจะมีโชคจะมีลาภเข้ามานะคะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองคุณนะคะ คุณจะ หายเจ็บหายป่วยนะคนที่มีโรคอยู่ในตอนนี้นะคะคนที่รู้สึกว่าเจ็บป่วยออดๆแอดๆนะคะมีอาการเจ็บป่วยนะคะคุณ บางทีก็รู้สึกเจ็บปวดแบบไม่รู้ตัวใช่ไหมบางทีมันเป็นโรคกรรมค่ะเพื่อนๆมันเป็นโรคกรรมได้นะคะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากแนะนำให้คุณสวดมนต์นั่งสมาธิไพ่กองแรกไม่ใช่กองแรกสิ เรื่องแรกที่อยากจะบอกก็คือให้นั่งสมาธินะคะพอเรื่องที่สองสิ่งที่แนะนำคือสวดมนต์ สวดมนต์ล้างอาถรรพ์คุณจะไปหาบทล้างอาถรรพ์บทไหนก็ได้แต่แม่หมอแนะนำให้เป็นบทของพญาครุฑนะคะ บทล้างอาถรรพ์นะคะแล้วก็ พอมาเรื่องที่3นะคะ มันก็ไม่ได้หลุดพ้นจากอีเลข8เลยนะคะ8ดาบเนี่ย ถ้า8อย่างอื่นแม่หมอไม่ว่าเลยนะคะเป็น8ดาบนะ8ดาบ แล้วได้8ไม้เท้านะโอเคอยู่แต่8ดาบมา3เรื่องเลยอ่ะมันกักขังคุณทุกเรื่องเลยคุณรู้ไหมคุณจงปล่อยตัวเองนะไพ่แนะนำอะไรอ่ะ ภารกิจทางโลกนั่นน่ะ ไพ่บอกเลยว่าคุณกำลังกลัวอะไร คุณอย่ากลัวนะคะคุณอย่ากลัว คุณกลัวอะไรคุณอย่าเก็บมัน คุณอย่าหนีความกลัวกลัวอะไรลองคุยกับเขานะคะลองคุยกับความกลัวลองคุยกับอีโก้คุยกับ อัตตาคุยกับตรรกะตรงนั้นสิว่า ถ้าฉันได้ทำเรื่องเรื่องนี้ใช่ไหมถ้าได้ทำเรื่องเรื่องนี้แล้วอะ แต่คุณบอกให้ฉันกลัวแต่มันกลัวเนี่ย ถ้าเราได้ทำจริงๆอะ มันจะออกมาดีใช่ไหม มัน จะมีเหตุการณ์ดีๆเกิดขึ้นใช่ไหมเนี่ยเหตุการณ์ดีๆรอคุณอยู่ตอนนี้นะคะทำทานนะคะทำบุญทำทานนะคะแล้วโชคลาภวาสนาจะมา เนี่ยมันติดอยู่แค่ตรงนี้นะคะแล้วความเจ็บป่วยอาการเจ็บป่วยของคุณก็จะหายไปลดความกังวลนะคะ The Sun มาเนี่ยคุณ The Sun มา มันจะสว่างแล้วนะคะตอนนี้คุณต้องเอาความมืดออกจากคุณให้ได้นะคะเรื่องที่คุณจะต้องรู้นะคะมันบางทีมันเป็นแค่เส้นผมบางภูเขานิดนิด นิดเดียวเองนะคะแต่เชื่อว่าด้วยพลังงานตัวตนที่กระโดดออกมาของคุณนะคะเป็น The Magician นะคะ Magician นี่ทำให้คุณนะ คือคุณสามารถผ่านพ้นจุดตรงนี้ไปได้นะ คุณจงปลดปล่อยออกไปให้ได้นะคะ อะไรที่เป็นพลังงานด้านลบเนี่ยคุณจงยอมรับมันก่อน ยอมรับมันซิ แล้วก็คุยกับมันซินะคะ แล้วใช้พลังงานของแสงสว่าง พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยด้วยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอพรกับท่านนะคะ แล้วก็คุณก็ต้องทำสมาธิด้วยนะ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็มีพลังของท่าน แต่ถ้าคุณ ทำสมาธิคุณก็จะมีพลังนะคะสำหรับตัวคุณด้วย แล้วพลังตรงนั้นนะคะ เป็นแรงบุญนะคะ ที่จะส่งแผ่อุทิศส่วนกุศลไปให้แก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านจะได้ช่วยคุณได้อีกแรงหนึ่งนะคะ มันติดตรง8ดาบนะเพื่อนๆ มาเดี๋ยวแม่หมอจะให้ดู แม่หมอจะให้ฟัง เดี๋ยวเอาเพลงออกก่อนนะคะ 888 888 อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ความหมายเลข888สักครู่นะคะ เนี่ยวันนี้มีสารตรงนี้แหละ อยากให้คุณจะรู้ อยากจะให้คุณได้รู้นะคะ ความหมาย มันเป็นเลข Angel นะเพื่อนๆ 888 8888 เลยแล้วกัน 8 4 ตัว ดูสิ โอ้ คู่นะคะ Angel Number มันไม่ขึ้นล่ะ แป๊บนึงแป๊บนึง เลขนางฟ้าด้วย เขาบอกว่าเป็นเลขนางฟ้านะคะ 8888เขาจะบอกอะไรของคุณน่ะ อ่ะ เขาบอกว่าให้เตรียมรับสิ่งดีๆนะคะเพื่อนๆ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะคะ มัน 8888 เนี่ยนะคะ มันหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ โชคลาภ แล้วก็ข่าวดีนะคะ กำลังจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ เหล่านางฟ้ากำลังพร้อมที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณเต็มที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินความสัมพันธ์ หรือว่าสุขภาพนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะหมายถึงฐานะการเงินที่มันมั่นคงนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆน่ะ สมควรที่จะ เสริมดวงให้ตัวเองนะคะ เสริมดวงนะคะ ปลดปล่อยพลังงานด้านลบออกไปให้หมดเลยนะ ปลดปล่อยพลังงานด้านลบออกไปนะคะ อย่าเอาความคิดที่มันติดความกลัวความคิดนะคะ อย่าให้มันติดค้างอยู่ใน อย่าให้ติดค้างอยู่ ในจิตใต้สำนึกของเรานะคะ เอาความคิดด้านลบออกไปให้หมดนะคะ เพราะว่าความคิดด้านลบมันเป็นการทำงานของด้านมืดนะ เพราะฉะนั้นเราจง ทำสมาธินะคะ ให้ตัวเรามีความสว่างนะคะ ถ้าเรามีความสว่างแล้วอ่ะ การเงินการงานความมั่งคั่งมันจะเข้ามาหาคุณนะ เดี๋ยวเรามา ขอคำแนะนำนะคะ ขอคำแนะนำอีก สักหน่อยนะคะ ว่าควรทำยังไงนะคะ ขอพี่ไพ่สีชมพู3ใบนะคะ การพิจารณาการใช้เงิน การต่อสู้กับด้านมืดมาเลย ขอ3ใบนะคะ โอ้โห สอดคล้องกันมากเพื่อนๆ นี่เขาบอกว่า คุณต้องต่อสู้กับด้านมืดนะ อันนี้คือเดี๋ยวสรุปให้นะคะ3ใบ ต่อสู้กับด้านมืดตรงนี้นะคะ ด้านมืดก็คือความคิดลบของเรานะคะ ความกลัวของเรานั่นแหละนะคะ ก้าวข้ามมันซิ ต่อสู้กับมัน กลัวอะไรก็ข้ามมันไปนะคะ กลัวอะไรแล้วแก้ไขยังไง หาทางแก้ไขค่ะ หาทางแก้ไข แต่สมาธิจะช่วยคุณได้จริงๆนะ เนี่ย คุยกับด้านมืด คุณลองคุยกับเขาซิ คุยกับด้านมืดของคุณเลยไม่ต้องกลัว ตอนนี้คุณกำลังรู้สึกยังไง กำลังคิดอะไร ตอนนั่งสมาธิคุณจะรู้นะคะ หันกลับเข้ามาคุยกับตัวเองนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ เขาแนะนำเรื่องของการเก็บออมนะคะ จะมีการพิจารณาการใช้เงินมากยิ่งขึ้น เหมือนเมื่อกี้มีไพ่สี่เหรียญ ไพ่สี่เหรียญขึ้นมานะคะอ่ะที่โดดเด่นนะคะ เรื่องที่คุณจะต้องรู้ในตอนนี้นะคะ ก็คือนะคะ ปลดปล่อยพลังงานด้านลบออกจากตัวคุณ ปลดปล่อยความคิดลบๆออกจากตัวคุณ อันดับแรกเลยนะคะ วิธีแก้ไขก็คือนั่งสมาธินะคะ ข้อแรกที่คุณจะได้โชคลาภเข้ามานั่งสมาธินะคะ ข้อที่2นะคะ มีพลังงานขมุกขมัวเข้ามานะคะ ไม่ให้เขากั้นโชคลาภของคุณ เขากั้นสิ่งดีๆนะคะ เขากั้นปิดกั้นทุกอย่าง คุณจะต้อง ถอดถอนก็คือการอาจจะแผ่เมตตานะคะ ให้เจ้ากรรมนายเวรก็ได้นะคะ แล้วก็สวดมนต์นะคะ บทของ บทถอดถอนนะคะ บทถอดถอน สวดมนต์บทถอดถอนนะคะ พญาครุฑนะคะ แล้วก็ อีกข้อหนึ่งคือ ทำบุญทำทานนะคะทำบุญทำทานแล้วโชคลาภจะเข้ามาง่ายขึ้นนะคะ แสงสว่างคุณจะได้พบเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ถ้าคุณทำสมาธิแล้วเนี่ยคุณจะมีแสง แล้วคุณจะสามารถแผ่กุศลตรงนี้นะคะ ไปให้ท่านได้ ท่านก็จะสามารถช่วยคุณได้อีกแรงหนึ่งนะคะ ยังไงเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะ ออกจากความมืดนี้ให้ได้นะคะ เพราะชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยน ดวงคุณกำลังจะเปลี่ยน การเงินฐานะการเงินของคุณกำลังจะมั่นคงนะคะ ถ้าเจ็บป่วยเนี่ย ถ้าเจ็บป่วยนะคะ คุณจะได้เจอหมอรักษาที่ดีนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองคุณนะคะ ยินดีด้วยนะคะ กับคนที่กำลังจะรวยนะคะ กับคนที่กำลังจะรวยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะทำตามคำแนะนำของพี่ไพ่นะคะ ไม่เสียหายอะไรค่ะ เราทำเราได้ของเรานะคะ ดังนั้นแล้วจงเชื่อใจวางใจนะคะ อย่ากลัวก้าวข้ามความกลัวของคุณไปให้ได้นะคะ คุณเก่งอยู่แล้วนะคะ ยินดีด้วยนะคะ